เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง เขาค่อยๆลืมตาพร้อมรอยยิ้มเบาๆ รับวันใหม่ ล้างหน้าเบาๆ จัดผมให้เรียบร้อย หน้ากระจกเงาสะท้อนหนุ่มน้อยที่พร้อมสำหรับวันนี้ เขาเปิดประตูบ้านอย่างนุ่มนวลนั่งเก้าอี้หน้าบ้านผูกรองเท้าอย่างเรียบร้อย ก้าวออกจากรั้วเหล็กเล็กๆ ปิดเบาๆ แล้วเดินบนทางที่เรียงด้วยต้นไม้บรรยากาศเช้าเงียบสงบ เขาก้าวขึ้นรถเมล์ไฟฟ้านั่งริมหน้าต่างมองวิวเช้าอันสดใส รถจอดหน้าร้านเล็กๆ เขาก้าวลงหันมามองหน้าร้าน พร้อมรอยยิ้มเล็กๆ เต็มไปด้วยความตั้งใจ พลิกป้ายหน้าร้านจาก Close เป็น Open เริ่มต้นวันใหม่ ก่อนเปลี่ยนชุดเชฟจัดหมวกให้เข้าที่หน้ากระจกอย่างมั่นใจ ผ่ามะระควักไส้ออกล้างให้สะอาด เห็นหยดน้ำเกาะบนผิวมะระสีเขียวสดใส บนโต๊ะไม้ยาวเรียงวัตถุดิบสดใหม่ทุกอย่างเขาค่อยๆหยิบเตรียมก่อนทำอาหาร ตั้งหม้อบนไฟอ่อนใส่รากผักชีพริกไทยกระเทียมกลิ่นหอมลอยคุ้งทั่วร้าน ครบเวลาเขาเปิดฝาหม้อใส่มะระและเห็ดหอม ตุ๋นต่อจนเปื่อยนุ่ม ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกตักไก่และมะระตุ๋นจัดลงจาน ราดน้ำซุปเข้มข้นโรยกระเทียมเจียวหอมๆ เช้าวันใหม่ลูกค้าเปิดประตูเข้าร้าน เขายืนยิ้มต้อนรับพร้อมเริ่มต้นวันอีกครั้ง ร้านเต็มไปด้วยลูกค้ากำลังกินก๋วยเตี๋ยวควันลอยหอมกรุ่น เดินถือชามก๋วยเตี๋ยวร้อนๆควันลอยฟุ้งส่งให้ลูกค้าที่รอพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น ลูกค้าทานเสร็จเขาเดินมายืนเช็คบิลอย่างสุภาพรับเงินด้วยท่าทางเป็นมิตร บางวันหลังเก็บร้านเสร็จเขานั่งกินบะหมี่ร้อนๆในร้านเล็กๆของตัวเอง ช่วงเย็นเขากวาดพื้นเช็ดโต๊ะยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะบรรยากาศเริ่มสงบลง เช็ดโต๊ะทำความสะอาดร้านอย่างตั้งใจ แม้ร้านจะคึกคักทั้งวัน เดินออกไปหน้าร้านพลิกป้ายจาก Open เป็น Close ไขกุญแจล็อกประตู กลับถึงบ้านลูกหมาตัวเล็กวิ่งมาหาเขาก้มลงอุ้มเล่นเสียงหัวเราะเบาๆ ท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เข้าบ้านล้างหน้าล้างมือเปลี่ยนเป็นชุดนอนนุ่มๆจัดเตียงให้เรียบร้อย เช่นเคย เขาไหว้พระอย่างสงบ ลูกหมานอนหลับข้างหิ้งพระ บรรยากาศสุดท้ายของวันเงียบสงบ สุดท้ายเขานอนใต้ผ้าห่มสีขาว นาฬิกาบอกเวลา ค่อยๆ หลับตาพร้อมรอยยิ้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนทำช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ